สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พามาเข้าป่าครับมาหาตัดไม้แห้งมาทำฟืนครับ จากไม่ได้มาหาหลายวันครับ ช่วงก่อนก็ไปหาเก็บเห็ดนะครับไม่เลยไม่มีเวลามาหาไม้แห้งมาทำฟืนครับ ช่วงนี้ไม่ได้ไปเก็บเห็ดก็วันนี้ว่างครับก็เลยจะมาหาไม้แห้งมาทำฟืนครับ เราไปหาไม้แห้งในป่าแถบนี้ด้วยกันครับ ไปครับ ไปครับเราไปเดินหาไม้แห้งทำฟืนครับ ในป่าแถบนี้ครับมีไม้แห้งให้เราทำฟืนอยู่ครับ ครับเจอแล้วครับไม้แห้งครับ ตัดไปทำฟืนที่บ้านครับ ชมได้ครับไม้แห้งครับ ไม้แห้งไปทำฟืนครับเหมาะมากครับ เราไปหาในป่าแถบนี้กันต่อครับ ครับเจอแล้วครับท่านผู้ชมไม้แห้งครับ ไม้แห้งครับเหมาะมากครับไปทำฟืนครับ ครับท่านผู้ชมเจอแล้วครับไม้แห้งครับ ไม้แห้งแข็งๆครับเหมาะมากในการไปทำฟืนครับ ครับ แข็งเป๊กเลยครับ ครับ ไม้แห้งๆครับเหมาะมากมาทำฟืนครับ ครับชมได้แล้วครับไม้แห้งครับ ลำสวยๆครับ ครับหาไม้แห้งต่อครับชม ครับเจอแล้วครับไม้แห้งครับ ครับได้แล้วครับไม้แห้งไปทำฟืนที่บ้าน หาไม้แห้งต่อครับชม เจอแล้วครับไม้แห้งครับ ครับไม้แห้งเหมาะมากครับไปทำฟืนครับ ครับได้แล้วครับไม้แห้งครับ ไปทำฟืนที่บ้านครับ ครับชมเจอไม้แห้ง ไม้ยืนต้น ยืนต้นแห้งตามธรรมชาติครับ ทำฟืนเหมาะมากครับไม่รู้จะล้มหรือเปล่าครับยืนต้นเองตามธรรมชาติ จะล้มครับไม้แห้งครับ แห้งตามธรรมชาติครับ ไม้แห้งแข็งมากครับ จะแห้งมาหลายปีครับ โดนแดดโดนฝนมาหลายปี แห้งแข็ง แข็งกรอบ ครับได้แล้วครับไม้แห้งครับเหมาะมากครับทำฟืนครับ ท่อนยาวเลยครับ ครับได้ไม้แห้งครับเดี๋ยวจะไปกองรวมครับ ตัดเป็นท่อนครับทำฟืนครับ ครับได้ไม้แห้งกองแล้วครับเดี๋ยวจะตัดเป็นท่อนทำฟืนครับ ไม้แห้งเหมาะมาก ไม้แห้งแข็งๆครับเหมาะการทำฟืนมากครับ ได้ครับท่านผู้ชมไม้แห้งทำฟืนครับ ไม้แห้งแข็งมากครับ <coughs> เหมาะกับการทำฟืนครับแข็งเป๊กเลยครับ ครับท่านผู้ชมได้ครับไม้แห้งครับ ทำฟืนที่บ้านครับเหมาะมากเลยครับ ไม้แห้งแข็งมาก แห้งมาหลายปีครับแข็งเป๊กเลย ครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาหาไม้แห้งในป่า หาไม้แห้งมาทำฟืนที่บ้านครับวันนี้ก็ได้ไม้แห้งเยอะพอสมควรครับ ไม้แห้งจะไปทำฟืนที่บ้านครับไม้แห้งๆเหมาะมากครับการทำฟืน จากไม่ได้มาหาหลายวันครับมัวแต่ไปหาเก็บเห็ดครับ หาเก็บเห็ดอยู่หลายวันก็เลยไม่ได้หาไม้ครับวันนี้ว่างก็เลยมาหาไม้แห้งทำฟืนครับ เดี๋ยวได้ไม้แห้งก็จะกลับบ้านครับนี่แสงแดดร้อนมากครับฝนไม่ตกครับยุงก็เยอะมากครับ สำหรับนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปว่าจะทำอะไรต่อ สำหรับนี้ก็สวัสดีครับผม ครับกลับบ้านครับได้ไม้แห้งแล้ว